ที่ต่อยเต็มที่ครับต่อยเต็มที่ครับอาชีพสองแสนครับ
โอ้โหอาชีพเท่าไหร่พี่พี่ต้อง
สองแสนสองแสนครับ
สองแสนบาทอาชีพ อาชีพ
ยกสอง กลับมาชนะน็อก
เดี๋ยวนะเอาเลย
ไม่เป็นไรพี่เอาถ่ายให้ก่อนเดี๋ยวค่อยโอนให้มัน
พี่ต้องอาชีพ
ทั้งหมดสองแสน
ทั้งหมดสองแสน
อาชีพสองแสนบาทนะครับอ่าเจ้าด่วนเก้าเก้า
อาชีพอาชีพยกไหนพี่อาชีพยกไหน
นะ ยกที่โดนนับยกสองเลย
โอ้โห ตอนนั้นพี่ต้อง
เออยอมแม่งร่างกายยอมเสียแล้ว
พี่ต้อง พี่ต้องพี่ต้องคิดว่าจะกลับมาได้ไหมตอนนั้น
มั่นใจเด็กมันอ่ะ
โอ
ผมยอมกับ้มันแล้ว
โอ้
ผมจะบอกให้เนี่ยถ้าเป็นรายการคนอื่นผมถอนไปแล้ว
เออ
เด็กผมไม่สบาย
โอ้ก่อนชกเลยฮะ
ใช่ผมจะมาถอนผมผมบอกว่าเกรงใจเสียเท้ากับโบ๊ท
โอ้
ปล่อยให้เขาไป
ครับผม โอ้โห
เด็กไม่สบายจริงถามเนี่ยผมบังคับให้มาต่อยช่วยเขาแล้วก็ยังไม่หายเลย
ไม่สบายก่อนชกกี่วันฮะ
กี่วัน
สามสี่วัน
สามสี่วันอ่ะใช่ไม่สบายเลย
สามสี่วันไม่สบาย วันนี้ชกทั้งที่ไม่สบายนะฮะ
ไม่สบายครับ
โอ้โห
ยอมกับมันอ่ะ มัน
เออ
จังหวะ
อ่ะ
ยอมจังหวะ รักผม จังหวะที่โดนนับสจ
โอ้โห
รู้สึกไงบ้างครับตอนนั้น ก็วัดกับมันแล้วล่ะต้องยอมอ่ะเราก็ตั้งใจว่าแพ้หรือว่าอะไรก็ต้องยอมกับมันแล้วล่ะ
เออ ครับผมโอ้โห
แต่มันทำได้
เอา
ดีใจมาก
เอาโดนเก้าเก้า
ด่วนเก้าเก้าที่น้องชาย
โดนเก้าเก้า จังหวะจังหวะที่โดนนับตอนนั้นมันมันเป็นยังไงนะจังหวะไหนอ่ะ
ก็ไปพลาดครับ
ไปพลาดยังไง
กาดโดนหมัดครับ
ไปโดนหมัดใช่ไหมพอลุกล้มขึ้นมาแล้วเราลุกขึ้นมาเราคิดว่าเราจะกลับมาได้ไหมเนี่ย
ก็ ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ต่อยตามเกมเหมือนเดิมครับ
ฮะ ใจตามเกมตอนนั้นคิดถึงคิดถึงใครคิดถึงอะไร
คิดถึงสจถึงพ่อแม่
คิดถึงสจ
ทุกที่แบบ
คิดถึงใครนะ
คิดคิดถึงอาชีพด้วยไหมครับผม
ไม่ว่ากันครับ
คิดคิดถึงอาชีพด้วยไหม
โอ้ แล้วอาชีพอาชีพเนี่ยคิดถึงอาชีพไหม ไอ้ไอ้ไอ้บทยกสามมาแล้ว แล้วขึ้นยกสี่ไปเนี่ย พี่เจี๊ยบบอกยังไงที่มุม
ก็เดินอัดเดินต่อยอย่างเดียวครับ
บอกบอกแค่ว่าเดินอัดอย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นเราคิดว่าเราจะอัดเขาได้ไหม
ก็คิดเหมือนกันนะว่าหมัดเราหนักครับ
ฮะ
แล้วก็เตรียมหมัดมาครับ
จังหวะยกสามอีกคำได้ยังคำได้ยัง
ยังเลยครับ
ยังเลยยกสี่ไปคำยกสี่
เดินไป ใช่ครับ
จังหวะที่ทำได้ตอนนั้นมันมันลูกไหนที่ที่เราทำได้ก่อนก่อนน็อกนะ
หมัดขวาหมัดขวาต่อย หมัดขวา
หมัดขวาไหนไหนขอโทษนะตกลงซ้ายกับขวานี่หมัดไหนหนัก
ขวา
กว่ากันโอ้ยหมัดขวาเหรอหมัดนี้ใช่ไหมที่ที่เช็คบินหมัดนี้เลยใช่ไหม
แล้วจังหวะที่เราโดนนับอะเราดูอะไร
เคยโดนใครนับแล้วกลับมาชนะมาก่อนนี้มั้ย
มีไหม
ไม่ นี่ครั้งแรกในชีวิตเลย ใช่ครับ
ปล่อยหมัดไปจังหวะที่เขาล้มลงไปตอนนั้นเราคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาได้ไหม
ก็ น่าจะไม่รู้
ไม่รู้เหรอตอนนั้นภาวนาในใจว่าไง
ก็ขอให้ไม่รู้ครับ
<laughs> ขอให้ไม่รู้
เอาละครับ
โอ้คู่ต่อสู้ก็ไม่รู้จริงๆเอาละครับด่วนเก้าเก้าสุดท้ายแล้วนะอยากเจอใครอยากเจอใครอ่า
แล้วแต่โปรโมเตอร์แล้ว
พิกัดเท่าไหร่ดีที่สุดเนาะ
ร้อยสี่ร้อยห้า
ร้อยสี่ร้อยห้าปอนด์มีเข็มขัดแชมป์ยัง
ก็มีนะครับช่องถูก
ช่องโชว์
ร้อยห้า
อยากได้ที่ไหนอีกอ่ะร้อยห้าเนี่ยฮะ
ราชดำเนิน
อยากได้รับเดินนะเอาโอเคฝากแฟนมวยติดตามหน่อยน้องอ่ะ
ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์นี้เต็มที่แล้วครับ
โอ้โหเอาเงินสองแสนเอาทำอะไร
เอาให้แม่
ให้พ่อแม่โอ้โอเคโอเคเอายินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วยยิน